สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับร้านพิเนตรออดิโอ ทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวสินค้านะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ และก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ YouTube นะครับ ช่อง YouTube ช่องโจ๊ก Channel นะครับ ก็ฝากกด สั่นกระดิ่งนะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องโจ๊ก Channel นะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ มีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็จะอัปเดตสินค้าให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมทุกๆวันนะครับ ในส่วนของ ตัวแรกเลยนะครับ เป็น power amp นะครับของค่ายณัฐพงษ์ซาวด์หรือครับ หรือว่าเป็น ใน เอ็น พี อี นะครับณัฐพงษ์ซาวด์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ ซี สองพันสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ เอาไว้ขับเสียงกลางนะครับ ใสๆนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับ อาจารย์ที่ท่านไหนที่เคยใช้เคยสัมผัสน้ำเสียงก็จะรู้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ซี สองพันสอง นะครับใช้ขับเสียงกลาง ใสๆนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ได้สบายๆนะครับ ข้างละ สองถึงสาม นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็เลยหยิบยกนะครับ มารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตามการใช้งานนะครับสำหรับ power amp มือสองนะครับ สภาพโดยรวมสวยๆนะครับ ตัวนี้สภาพรวมก็ถือว่าเป็น อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่สภาพสวยๆนะครับ ไม่บอบช้ำมากเท่าไหร่นะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับ ในสภาพ power amp มือสองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง ของค่ายณัฐพงษ์ซาวด์นะครับ เอ็น พี อี นะครับ ก็ถือว่าอีกเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ ให้ความนิยมนะครับ ในวงการเครื่องเสียงของเรานะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ในราคาอยู่ที่ แปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านนี้นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ ครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางได้สบายนะครับ ใสๆนะครับ เสียงสุดยอดนะครับ แล้วก็ขับเบสนะครับ เบสโค้งปั๊มได้ข้างละสองก็ได้นะครับ ก็ตามสเปคดอกนะครับ ตัวนี้ก็ดูสเปค power ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ มีผล เสียต่อ power amp นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่เอาไปขับเสียงเบสนะครับข้างละสองนะครับโครงปั๊มได้นะครับ ตัวนี้ สิบแปด นิ้วนะครับ สำหรับท่านที่ต้องต้องการนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์กลองนะครับ ตัวนี้ไมค์กลอง คัตโต้นะครับ ยี่ห้อ okto A นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ ดูฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน ครบชุดเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับเจ้าตัว okto A นะครับ รุ่น okto A นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อคัตโต้นะครับ คัตโต้รุ่น okto A นะครับสำหรับท่านที่ต้องการ กลองไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม ตัว ออปชันด้านในนะครับ มีหน้าจอนะครับตัวนี้ ปกตินะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้าชุด ตัวไมค์กลองนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นชุดเออเป็นคลิป ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็น คลิปของเจ้าตัว Power Amp นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดไมค์กลองนะครับ คัตโต้นะครับยี่ห้อ okto A นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับพร้อมถุงนะครับพร้อมถุงครบนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการ รีวิวนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับส สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ